ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยไทย
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องคำไทยๆนำเสนอ คำไทยน่ารู้เรื่อง คำคล้ายวิธีใช้ต่างกัน คำที่คล้ายๆกันนะคะ แต่มีวิธีการใช้ต่างกัน คำแรกค่ะ คำว่า สูจิบัตร หมายถึง ใบแจ้งกำหนดการต่างๆ เช่น สูจิบัตรการแสดงโขน คำคล้ายกันนะคะ แต่ใช้ต่างกันคือคำว่า สูติบัตร สูติบัตรค่ะ หมายถึงเอกสารแสดงการกำเนิด เช่น เขาเก็บสูติบัตรของลูกไว้เป็นอย่างดี คำต่อไปนะคะ คำว่า ผ่อนผัน ผ่อนผันค่ะ หมายถึงการลดหย่อนตาม หรือว่าลดหย่อนให้ค่ะ ตัวอย่างนะคะ เช่น เธอขอผ่อนผันการชำระหนี้ คำที่คล้ายกันนะคะ คือคำว่า ผ่อนปรนค่ะ ผ่อนปรนมีวิธีการใช้คือ เช่น การแบ่งหนักให้เป็นเบา เอาไปทีละน้อย หรือว่าขยับขยายให้เบาบางลง ตัวอย่างค่ะ ครูผ่อนปรนเลื่อนเวลาการส่งการบ้านเป็นพรุ่งนี้แทน คำต่อไปนะคะ คำว่า กีดกัน หมายถึง กันไม่ให้ทำได้สะดวก ตัวอย่างค่ะ เขาถูกกีดกันไม่ให้พบเธอ คำคล้ายกันนะคะ คือคำว่า กีดขวางค่ะ คำว่ากีดขวางหมายถึง ขวางกั้นไว้ ขวางให้เกะกะค่ะ ตัวอย่างค่ะ ต้นไม้ล้มกีดขวางการจราจร ต่อไปค่ะ คำว่า ยึดเหนี่ยว หมายถึง อาศัยเป็นที่พึ่ง ตัวอย่างค่ะ ศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ คำที่คล้ายกันนะคะ เหนี่ยวรั้ง หมายถึง การดึงไว้ การประวิงไว้ หรือว่าการชะลอไว้ค่ะ ตัวอย่าง อย่าเหนี่ยวรั้งเขาไว้เลย คำต่อไปนะคะ คำว่า อนุญาต หมายถึง ยินยอม ยอมให้ หรือว่าตกลงค่ะ ตัวอย่างเช่น ฉันได้รับอนุญาตให้พกพาอาวุธปืน คำที่คล้ายกันค่ะ คือคำว่า อนุมัติ หมายถึง ให้อำนาจการกระทำตามระเบียบที่กำหนดไว้ ตัวอย่างค่ะ ฉันได้รับการอนุมัติโครงการแล้ว คำต่อไปนะคะคำว่ากบ หมายถึง เต็มมากหรือว่าเต็มแน่นค่ะ ตัวอย่างค่ะ น้ำมะพร้าวมีลูกกบคอ คำที่คล้ายกันนะคะ ก็คือคำว่ากลบที่มีลอลิงควบกล้ำนะคะ หมายถึง ปิดบังค่ะ ตัวอย่างการใช้นะคะ คือ การฝังกลบขยะมูลฝอย คำว่าเผยแผ่ หมายถึงทำให้ขยายออกไป หรือว่าขยายออกไป ตัวอย่าง พระสงฆ์เผยแผ่พระศาสนา เผยแพร่ หมายถึง โฆษณาให้แพร่หลาย ตัวอย่าง เขาเผยแพร่ความรู้ภาษาไทย คร่ำครึ หมายถึง เก่าเกินไป ไม่ทันสมัย ตัวอย่างค่ะ คุณยายเป็นคนคร่ำครึ คำว่า คร่ำคร่า หมายถึง เก่าแก่จนชำรุดทรุดโทรม ตัวอย่าง กระท่อมเก่าคร่ำคร่า คำว่าผัด หมายถึง ขอเลื่อนเวลาไป ตัวอย่าง เธอชอบผัดวันประกันพรุ่ง คำว่าผลัดที่มีลอลิงควบกล้ำนะคะ หมายถึง เปลี่ยนแทนที่ ตัวอย่าง เขาผลัดเวรกับเพื่อน และคำสุดท้ายนะคะ คำว่า เกี่ยวข้อง หมายถึง ติดต่อผูกพัน แตะต้อง ยุ่งเกี่ยวหรือว่าข้องแวะค่ะ ตัวอย่างค่ะ เขามีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิด คำว่าเกี่ยวดองค่ะ หมายถึง นับเป็นญาติกันทางเขยหรือสะใภ้ค่ะ ตัวอย่างเช่น เขาเกี่ยวดองกับฉัน แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับคำไทยน่ารู้ในช่องคำไทยไทย ฝากทุกๆคนนะคะ ช่วยกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยไทยเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคน และสวัสดีค่ะ